ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน พบกับผมอีกแล้วนะครับอ่าช่วงนี้ว่างก็จะเจอกับผมบ่อยหน่อยเนาะ วันนี้มาเจอกันในเกม Free Fire นะครับผม ผมจะเล่นในหมวดจัดอันดับ สี่ วี สี่ เนาะ แบบสุ่มแผนที่ครับ มาดูกันนะครับว่าคนดวงไม่ดีอย่างผมเนี่ย ที่ว่าไม่เคยชนะเลยจะชนะกับเขาบ้างไหมนะครับผม ไปครับ ไปลุยกันเลยครับผม ช่วยอวยพรให้ผมชนะด้วยนะ โอ้โห ไม่ค่อยจะชนะเลย ทำไมเล่นเก่งกันอะไรขนาดนี้เนี่ย ทีมเราเข้ามาแล้ว ซื้อปืน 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 อ๋อ จ้วงท้องเหรอ ยิงเอา จ้วงท้องเหรอ น่าจะโหดครับ เพื่อนเรา แต่เราไม่โหดแน่นอน ตื่นเต้น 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 ตึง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  มาครับ บุกกันครับทุกคน นะครับ ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นเห็นแล้วครับ อุ้ย เรียบร้อยครับ โอ้โห เรายิงแม่นกันนะเนี่ย เดี๋ยวเขาไปช่วยเพื่อนอยู่นะ ทำไมทีมมาช่วยกันดีจัง เยี่ยมเพื่อนเยี่ยม อุ้ย โดนยิงข้างบนเหรอ อ้าว เรียบร้อย โดนหัว หงายท้อง อ่า เฮ้ย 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 ข้างกล่องอ่ะ อุ้ย เราจะโดน เราจะโดดไหมเนี่ย อุ้ย เอ้า ชนะ โอ้โห ตกใจหมดเลยนึกว่าผมแพ้ซะแล้ว อืม พอจะมีดวงมั่งแล้ววันนี้ อ๋อ ปืนอะไรดีอะ พี เก้าสิบ ชุดเกราะด้วย วายได้เต็มหมวก เพื่อนเราโหดครับรอบนี้ ผมว่าผมชนะแน่เลย ไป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  เฮ้ย เพื่อนเขาแต่งตัว โก้กู โก้เก๋ โก้กูเลยล่ะ อืม เอ๊ะ เอาเพื่อนทำไมยืนเฉยๆอะ โทรศัพท์เข้าเหรอ เฮ้ย บนบ้านครับทุกคนบนบ้านเห็นละ ตรงนู้นนะครับ เฮ้ยเพื่อนเราโดนครับ First blood ผมเห็นอยู่ข้างบ้านตรงนั้นน่ะเมื่อสักครู่เอ้ยยังไง เฮ้ยโอ้ยเอาลืมไปไม่ได้กดเลนกล้องผมก็กดใหญ่เลยว่าทำไมผมยิงไม่ได้ หลงปุ่มมันนะ <laughs> เพื่อนสู้ๆเพื่อนสู้ๆ เอาเพื่อนเราผมไม่เคยใช้เลยครับระเบิดเนี่ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยเห็นด้วยเฮ้ยโดนไหมโดนโอ้โหโดนกำแพงครับกำแพงเต็มๆเลย <laughs> เอาเอาโดนแล้ว โอ้โหนี่คนนี้เล่นเก่งมากเลยอะครับเนี่ย โอ้โหโดนยำครับ อืมเราอุตส่าห์ชนะวินแรกเอ้ยมาแล้วมาแล้วเห็นไหมน่าจะเห็นนะครับ นี่นี่นี่โอ้ยหล่นหล่นเพื่อนเขาทีมฝั่งนู้นเขาจะชาร์จบ้านเราแล้วครับผม อ่าเพื่อนเราดักบันไดระวังระเบิดนะครับ มาแล้วมาแล้วเสียงกุ๊บกิ๊บมาแล้วเนี่ย ข้างล่างข้างล่าง โอ้ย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 หมอกหมอกอยู่ข้างล่างนี่แน่เลยครับ อุ้ยอุ้ยทันไหมเนี่ยโดดลงไปโดนเพื่อนยิงหัวข้างหลังเพื่อน เพื่อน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 ทำไมไม่ใช้ปืนกลนะเพื่อนอ๋อทำไมเพื่อนไม่ใช้ปืนกล <laughs> โอ้ย จนเลยรอบนี้ ไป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  โอ้ยกู้หน้าหน่อยกู้หน้าหน่อย โอ้ยขึ้นไม่ได้เหรอไม่รู้เนี่ย ไหนอะยิงกันอยู่ไหนทำไมเราไม่เห็นเลย ไปเพื่อนโดนเพื่อนโดนช่วยเพื่อนก่อน เพื่อนเรามาช่วยแล้วเอาอยู่ไหนเนี่ยเอาหล่นไปแล้ว เขายิงจากตรงไหนอะ โอ้ทำไมเรายิงใส่แต่ขาเขาเนี่ย <laughs> โอ้ยตั้งค่าได้ไหมอะเอาปุ่มมาไว้ตรงนี้ดีกว่า เออไว้ตรงนี้ได้ยิงง่ายๆหน่อย ไว้ตรงนู้นเล่นไม่ถนัดเลยครับทุกคน เพื่อนบอกโอ้ยแบกไอ้พวกนี้นี่เหนื่อย <laughs> มาแล้วมาแล้ว อู้อู้แม่ฝั่งเขาโหดจังเลยอะ เอเคเนาะรอบนี้มา บอกแล้ว จะเต็ม ไปกู้หน้าหน่อยเพื่อนเร็ว เมื่อกี้ก็กู้ไม่ได้หน้าแหกไปแล้ว ตามเพื่อนไป อยู่ไหนอะ ไปข้างล่างนี่นา
First blood.
เอาเพื่อนโดนแล้ว
Kill.
เย้ชนะโอ้ตัวปิดแมตช์ อืม ก็เต็มเราเต็มอยู่ แค่นี้ก่อนระเบิดใช้ไม่เป็น <laughs> เอาซื้อกันสดละสองปืนเลยอะ เอาด้วยแล้วกัน อืม คนนู้นน่าจะเล่นเป็นนะแต่เราไปกับเพื่อนเยอะๆดีกว่า เอาเพื่อนถอยมา เพื่อนถอยมาสิ
เว้ย
โอ้ยทำไมเพื่อนไม่ถอยมา เพื่อนอย่ายืนตรงนั้นสิ หมดเลย
Blood. Double kill. Triple kill.
<laughs> หมดไม่เหลือเลย โอ้ย ยับเยิน ลองสิ ได้ใช้ไหม <laughs> ฝั่งนู้นก็โหดกันเหลือเกิน ไม่รู้จะโหดอะไรกันนักกันหนา ไป ตามเพื่อนไป นี่ นี่ โอ้ย ยิงแบบงงง <laughs> โอ้ย ขอตั้งปุ่มใหม่ก่อน ขอใหญ่ๆหน่อย ยิงไม่ได้ <laughs> โอ้ย ได้แบบงงๆ อุ้ยเกาะเกาะ หมวกหน่อยหมวก ไอ้วงไอ้วอใช้ไม่เป็นนะผมอะ <laughs> กดผิดกดถูกเนี่ย เขายิงใครกันนะ กดให้เพื่อนครับกดให้เพื่อนกดให้เพื่อนครับ เรียบร้อยเป็นหนึ่งครับ ซ้ำเพื่อนซ้ำ สวยครับเอาเพื่อนหล่นมา ไหนอะ เดี๋ยวเดี๋ยวยิงใครอะ เอาข้างบนข้างบนข้างบน เขาเหลือกี่คนอะ อุ้ยอุ้ยเราโดดได้ไหม อืม เรา เราเลยเราเพราะเราเลยเนี่ยโอ้โห สุดยอดไม่คิดว่าตัวเองจะเล่นเก่งขนาดนี้ อ๋อ โอเคครับขอบคุณมากครับทุกคนที่รับชมครับยังไงก็กดช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับโอ้ เล่นเก่งเหมือนกันเนี่ยเรา เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ โอ้ที่หนึ่งที่หนึ่งเราเราที่หนึ่ง เออโหดร้ายมากเลย